สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่ในช่วงของ Shop Star Value นะครับผมนำเสนอสินค้าดีตื่นตากับสินค้าคุ้มค่าไม่ซ้ำใครวันนี้มาในช่วงของราคาพิเศษด้วยนะครับกับรหัสสินค้า 101655 ตะขอสติ๊กเกอร์ติดผนังนะครับผมตัวนี้สามารถใช้ซ้ำได้ด้วย ที่คุณผู้ชมกำลังชมอยู่บอกเลยว่าดีมากจริงๆนะครับเพราะว่าเรามานำมาเป็นเซตให้คุณผู้ชมนะครับปกติ 1,290 บาทมาในช่วงนี้พิเศษ 780 บาทเท่านั้นเองคุณได้ไปถึง 10 ชิ้นด้วยกันครับที่คุณจะเห็นอยู่ตรงนี้คุณจะได้สี่เหลี่ยมใหญ่นะครับไปทั้งหมด 6 ชิ้น แล้วก็สี่เหลี่ยมเล็กอีก 4 ชิ้นนะครับสี่เหลี่ยมใหญ่สามารถรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 3 กิโลกรัมนะครับแล้วก็ในส่วนของสี่เหลี่ยมเล็กรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 1 กิโลกรัมเรียกได้ว่าติดได้ทุกพื้นผิวนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้เป็นปาเก้กระเบื้องกระจกหรือแม้แต่ห้องครัวของคุณนะครับเรียกได้ว่าสะดวกมากๆสะดวกสำหรับทุกคนไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือแม้แต่ในคอนโดครับใครอยากได้แล้ว 02-1234-99 ในชั่วโมงนี้เลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งนึงนะครับผมอยู่ด้วยกันกับแคสไมสิโรนกุลนะครับในช่วงนี้เรียกได้ว่าเป็นสินค้าที่ไม่เอี่ยมอ่องกันเลยกับ Shop Channel ของเรานะครับผมอยู่ในช่วงของ Shop Star Value แบบเปิดตัวกันมาแบบนี้ของดีแน่นอนนะครับเรามาเริ่มต้นด้วยกันนะครับผมในส่วนของที่คุณผู้ชมจะได้ไปก่อนนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะฮะคุณผู้ชมจะได้ในส่วนของตัวตะขอสติกเกอร์แบบติดผนังนะฮะมีสี่เหลี่ยมใหญ่ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลทำลวดลายแบบสี่เหลี่ยมบริเวณด้านในสวยงามขึ้นมานะฮะแล้วก็จะมีตะขอแบบใสรอยขึ้นมาซึ่งดูแล้วสามารถใช้เป็นเครื่องประดับได้ด้วยนะฮะตรงนี้คุณจะได้แผ่นนี้แบบเนี้ยไป2ชิ้นนะครับแล้วก็ข้างๆกันคุณเห็นไหมจะได้สี่เหลี่ยมเล็กแบบนี้ไป4ชิ้นก็คือ4อันนี้แหละนะครับแล้วก็ในส่วนของสี่เหลี่ยมใหญ่นะครับคุณจะได้ส่วนของสีขาวไปด้วยนะครับซึ่งสีขาวมีสี่เหลี่ยมลายน้ำตาลนะฮะอยู่ตรงบริเวณด้านล่างมุมขวาล่างตรงนี้นะครับผมไปทั้งหมดนะฮะ2ชิ้นเหมือนกันแล้วก็แบบใส อีก2ชิ้นนะครับซึ่งสะดวกกับการใช้งานมากๆนะครับผมสำหรับตัวนี้ปกติทั้งเซตนะครับ10ชิ้นอยู่ที่ 1,290 บาทคุณผู้ชมแต่มาในชั่วโมงนี้นะฮะอยู่ด้วยกันเพียงแค่780 บาทเท่านั้นเองคุ้มค่ามากๆเลยใครอยากได้รีบโทรมานะครับ 02-1234-999 ก่อนที่ของจะหมดเพราะว่าของดีอย่างนี้นี่โอ้โหราคาก็ไม่แพงด้วยนะฮะและอย่างที่ผมได้ติดโชว์ให้คุณผู้ชมตั้งแต่ต้นรายการนะฮะจะเห็นว่าเนี่ยเรารับน้ำหนักเนี่ยทั้งกระเป๋าทั้งเสื้อผ้าติดร่มอะไรเนี่ยใช้ได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นพื้นไม้นะฮะเป็นพื้นเรียกว่าคล้ายๆเป็นไฟเบอร์นะครับเราทำลายไม้มานะครับแนะนำสำหรับคนที่จะใช้ก็ติดนะครับในส่วนของไม้ที่เคลือบแลกเกอร์หรือว่าเคลือบเงาแล้วเพื่อที่จะตัวสีจะไม่หลุดลอกออกตามมานะครับสามารถที่จะแขวนอะไรได้สะดวกมากๆและข้อดีของเขาครับคุณผู้ชมคือในส่วนของตัวตะขอติดตัวนี้นะครับเขาใช้ระบบในการติดแบบกาวนะฮะซึ่งเป็นกาวที่ติดได้สนิทมากๆนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ทำให้ตัวพื้นผิวเนี่ยหลุดลอกออกมาและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับคุณไม่ต้องตอกตะปูไม่ต้องทำให้พื้นผิวในบ้านในคอนโดคุณเสียหายนะครับสามารถใช้ได้อย่างง่ายๆเลยเดี๋ยวไปชมกันครับว่าวิธีการติดวิธีการทำงานของเขาเนี่ยเป็นอย่างไงบ้างนะฮะไปดูกันเลยนะครับนี่ก่อนใช้สมมุติว่าเป็นพื้นกระเบื้องอาจจะเป็นห้องครัวห้องน้ำของคุณนะฮะเพียงคุณเนี่ย ทำความสะอาดพื้นผิวก่อนไม่ให้มีฝุ่นนะครับตัวติดเนี่ยจะได้ทำได้ง่ายขึ้นเห็นไหมครับง่ายนิดเดียวแกะตัวพลาสติกด้านหลังใสๆออกนะครับแล้วก็ติดไปได้อย่างง่ายดายนะครับเอามือลูบๆซะหน่อยนะฮะอย่าให้มีในส่วนของพวกอากาศหรือว่าฟองน้ำอะไรอยู่บริเวณด้านในซึ่งเขาออกแบบมาดีครับคุณไม่ต้องแบบว่าไล่ฟองน้ำทีละเม็ดเพราะว่าฟองน้ำไม่สามารถเข้าไปได้อยู่แล้วติดกระทะนะฮะติดอุปกรณ์ที่ใช้ทุกวันนะครับให้เห็นอย่างง่ายดายโดยไม่ต้องเจาะผนังนะครับไม่ต้องทำให้พื้นผิวในห้องครัวห้องน้ำในบ้านของคุณเป็นรอยเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคนสมัยใหม่นะมาอยู่คอนโดเยอะนะครับอาจจะไม่อยากที่จะเจาะที่ต้องมานั่งทำอะไรวุ่นวายอุปกรณ์เครื่องช่างต่างๆก็แพงนะครับวันนี้ช้อปปิ้งกับตัวนี้ไปดีกว่าเพราะว่าราคาไม่แพงด้วยเพียงแค่780 บาทได้ไปถึง10 ชิ้นนะฮะที่สำคัญยังสามารถถอดแล้วก็ติดได้อย่างง่ายดายเลยนะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับสี่เหลี่ยมใหญ่ทั้ง 6 ชิ้นนะฮะสามารถรับน้ำหนักได้ถึง3 กิโลกรัมนะฮะแต่ว่าสี่เหลี่ยมเล็กรับน้ำหนักได้ถึง1 กิโลกรัมนะครับสำหรับเซตนี้อยู่ด้วยกันไปเลยนะครับบอกได้เลยว่าติดไม่ยากจริงๆนะครับที่คุณผู้ชมกำลังชมอยู่ลายสวยงามแล้วก็เอาไปประดับในส่วนของบ้านคอนโดก็ดูดีมากๆเช่นเดียวกันนะครับช่วยดูมันเลยนะครับผมในส่วนตรงนี้ขนาดเนี่ยก็กำลังพอดีมือนะครับผมถือแล้วพอดีมือเลยนะครับขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปดูแล้วบางๆไม่มีอะไรนะครับเวลาใช้งานนะครับแกะในส่วนของสติ๊กเกอร์บริเวณด้านหลังออกก่อนเพื่อที่จะให้กาวเนี่ยเขาโผล่ออกมานะครับเดี๋ยวแกะโชว์เลยนะครับแกะไม่ยากด้วยนะเห็นไหมนี่แกะออกมาเท่านี้ ลอกมาละนะครับตรงนี้จะเป็นสติ๊กเกอร์ใสเก็บไว้ก็ได้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะถอดติดถอดติดได้หลายครั้งใช้งานได้ง่ายดายนะครับตรงด้านหลังตรงนี้จะเป็นกาวละนะครับเดี๋ยวเหนียวละนะฮะ ผมติดโชว์ให้ดูเลยละกันนะครับว่าติดยังไงไม่ยากจนเกินไปนะครับผมสมมุติตรงนี้เป็นพื้นในบ้านของเรานะคุณผู้ชมเป็นพื้นไม้พื้นปาเก้นะครับผมหรือว่าเป็นพวกพื้นกระเบื้องอะไรก็สามารถที่จะติดได้ง่ายๆนะครับเวลาติดนะอย่างที่บอกไปนะครับติดนะฮะจัดมุมให้พอดีก่อนนะครับนี่ เพียงเท่านี้เองนะครับคุณจะเห็นว่า ติดไปแล้วง่ายมากๆเอามือตบๆหน่อยนะครับเพื่อให้กาวเขาติดอย่างสนิทเดี๋ยวผมจะลองขยับตรงนี้ให้ดูคุณผู้ชมเนี่ย ขยับแรงนะสังเกตต้นไม้ก็ได้ผมเขย่าจนต้นไม้สั่นคุณผู้ชมเนี่ย สั่นเลยนะครับแต่ว่ากาวก็ไม่หลุดออกมานะครับเห็นไหมนี่เขย่าแรงมากนะครับให้เห็นความแน่นของเขานะฮะแน่นมากจริงนะครับเขย่าแบบแรงๆไม่หลุดเพราะว่าเขาทำกาวออกมาดีที่สำคัญนะครับไม่ใช่กาวแบบว่าติดแล้วพื้นผิวเสียหายนะครับผมโชว์ให้ดูก่อนรอบนึงว่าติดได้หลายรอบจริงๆครับติดไปแล้วนะแน่นดึงมาตรงๆดึงไม่ออกแต่เวลาที่คุณจะดึงออกง่ายนิดเดียวใช้ตัวนี้ของคุณนะค่อยๆเกี่ยวตรงมุมนะครับแบบนี้เลย นี่ ก็สามารถที่จะดึงออกได้อย่างง่ายดายนะครับเปลี่ยนนะครับในการสถานที่ที่ใช้ได้สังเกตที่พื้นผิวนะครับพื้นผิวไม่มีแม้แต่รอยกาวหรือว่ารอยอะไรติดอยู่ยังเรียบเนียนเหมือนเดิมใช้งานง่ายมากๆโอเคเห็นถึงคุณค่าประโยชน์ของเขาแล้วถอดติดได้หลายรอบลองดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับติดไปเหมือนเดิมนะครับ นะครับแล้วก็ดูว่าความแข็งแรงของเขาเปลี่ยนไปไหมกาวจะเสียหรือเปล่านะครับตัวนี้สามารถใช้ได้หลายรอบอย่างที่บอกไปเขย่าต่อ ไม่หลุดนะครับเรียกว่าเขย่าแรงแค่ไหนตัวของเขาก็จะติดแน่นเวลาที่ทิ้งน้ำหนักลงมาสามารถรับน้ำหนักได้ถึง3กิโลกรัมนะครับ3กิโลกรัมกันจริงไหมนั้นเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูนะครับโดยจะใช้ขวดน้ำ2ขวดนะฮะให้ดูว่าขวดน้ำขวดใหญ่ที่มีน้ำหนักถึง3กิโลรวมกันแขวนแล้วยังสามารถที่จะติดน้ำหนักได้อยู่ทนอยู่นานหรือเปล่าทดสอบกันเลยครับ มาได้กันในช่วงนี้นะครับต้องใช้ในส่วนของตัวชั่งน้ำหนักเพื่อให้คุณผู้ชมเห็นนะครับ1ขวดเนี่ยจะมีน้ำหนักประมาณ อยู่ที่ประมาณ 1.435 นะครับผมก็ตีเป็นประมาณ 1.5 โลได้นะครับถ้าเอา2ขวดมาวางพร้อมกัน นี่จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ 2.4 2.5 ก็ถือว่าโอเคเยอะอยู่นะถ้าต้องติดทั้งวันนี้เรียกว่าโอ้โห คนเราถือก็เมื่อยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองโชว์ให้ดูครับด้วยการนำมาใส่ในส่วนนี้เลยบวกน้ำหนักของถุงไปอีกนะน้ำหนักถุงผมไม่ต้องชั่งแล้วกันนะครับจะได้ให้เห็นว่าของเขาเนี่ยดีจริงนะแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงๆนะครับใส่ไปเลย2ขวดอยู่ในบนถุงของ Shop Channel แล้วนะลองแขวนกันดูครับว่าจะสามารถติดทนได้นานขนาดไหนนะฮะ โว้วนะครับเขย่าให้ด้วยเสริมไปนะครับเห็นไหมเนี่ยมีน้ำ2ขวดอยู่บริเวณด้านในนะครับห้อยด้วยถุงของ Shop Channel นะครับส่วนของตัวกาวคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะครับไม่มีแม้แต่การหลุดเลื่อนนะครับหรือกระเถิบลงมาเลยติดได้จริงๆนะครับวิธีการใช้งานไม่ยากครับในชั่วโมงนี้ย้ำกันไปเลยดีกว่านะครับผมว่าราคาปกติของเขา10 ชิ้นนะครับผมอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยตั้ง 1,290 บาทแต่ในชั่วโมงนี้กับช่วงของ Shop Style Value อยู่ที่780 บาทเท่านั้นใครอยากได้รีบโทรมาเลยครับ 02-1234-999 ก่อนของจะหมดนะฮะแล้วก็ย้ำกันไปว่าในเซตนี้คุณไม่ได้แค่ชิ้นเดียวคุณได้ไปถึง10 ชิ้นนะครับด้วยพื้นผิวที่สามารถติดได้หลากหลายนะฮะไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องในบ้านของคุณนะฮะจะเป็นกระจกนะหรือแม้แต่ตัวไม้ที่มีการขัดเงาแล้วไม่แนะนำนะครับให้ติดในส่วนของตัวปูนที่มีสีเพราะอาจจะหลุดลอกออกมาได้จากกาวนะครับเพราะฉะนั้นเลือกพื้นผิวที่เป็นพื้นผิวเงาจะดีกว่าซึ่งปัจจุบันนะครับในคอนโดในบ้านเนี่ยมีพื้นผิวแบบนี้เยอะเลยแล้วก็ฟังก์ชันได้สะดวกมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นในห้องครัวแขวนกระทะแขวนมีดต่างๆก็สามารถที่จะติดได้อย่างง่ายดายนะครับโดยในตัวนี้นะครับคุณได้ไปนะครับผมตัวสี่เหลี่ยมใหญ่1ผืนเนี่ยคุณสามารถที่จะติดนะครับผมได้ถึง3กิโลต่อชิ้นนะครับผมเรียกว่าติดค้างไว้ทั้งวันทั้งคืนนะถ้าเราไม่ไปเอามือแงะตรงมุมออกเนี่ยมันจะไม่หลุดนะครับเพราะว่าจะเป็นสติ๊กเกอร์ขนาดใหญ่10 คูณ 10 เซนนะซึ่งถือว่าคุ้มมากๆเลยแบบนี้นะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งได้10ชิ้นคุณจะได้สีขาวไป2ชิ้นนะฮะลายสี่เหลี่ยมน่ารักแล้วก็สีน้ำตาลลายสี่เหลี่ยมน่ารักอีกเหมือนกันอีก2ชิ้นสี่เหลี่ยมใหญ่ซึ่งเป็นแบบใส นะครับฟังก์ชันได้สะดวกในห้องครัวห้องกระจกก็สามารถที่จะติดได้ แล้วก็สี่เหลี่ยมเล็กที่คุณเห็นอยู่ตะกี้นี้อีก 4 ชิ้นเนี่ยติดได้นะครับผมรับน้ำหนักถึง 1 กิโลด้วยกันนะโอเค ผมแกะไปพร้อมกันเลยนะครับผมจะได้เห็นว่าของเขาดีจริงนะครับโอเคดีไหมนี่เป็นแบบใสนะครับผมซึ่งจะเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยจะมีตัวตะขอขออภัยนะตะขอเกี่ยวอยู่ด้วยนะครับเป็นแบบใสอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ขนาด 10คูณ10 เลย ใช้งานไม่ยากครับ เดี๋ยวแกะโชว์ไปพร้อมกันนะครับในตัวนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งราคาสินค้า 101655 ครับกับช็อปไพรพิเศษในชั่วโมงนี้ 780 บาทช้าหมดอดแน่เลยรีบเลยนะครับ เห็นหลายคนอยากได้ เพราะว่าอยากหาของแบบนี้มานานแล้ว แต่ว่าไม่รู้จะหาซื้อได้ที่ไหน แล้วแบบถ้าติดไป ผิวผนังเนี่ยจะเสียหรือเปล่า หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่เสียก็กลัวกาวจะไม่แน่นนะครับ ผมโชว์ให้ดูเลยนะครับ แกะแบบใหม่สดๆร้อนๆเป็น product เดียวกันที่คุณผู้ชมจะได้ใช้กันไปนะครับ แกะมาแบบนี้แล้ววิธีการใช้ไม่ยากนะครับผมบริเวณด้านหลังเนี่ยจะมีในส่วนของสติ๊กเกอร์อยู่นะครับว่าแกะสติ๊กเกอร์ก่อนเพื่อให้กาวของเขาเนี่ยหลุดออกมานะครับผมนี่ เห็นไหมใช้ในส่วนของตัวเล็บของคุณนะแกะออกมานะครับ เพื่อให้กาวของเขาเนี่ยทำงานได้เต็มที่นะครับอันนี้จะเป็นกาวเหนียวๆแล้วนะ อยู่คนละด้านกับในส่วนของตะขอตะขออยู่ด้านหน้ากาวเหนียวอยู่ด้านหลังแล้วย้ำเลย แกะตัวสติ๊กเกอร์ตรงนี้แล้วเนี่ยเห็นไหมใสๆเนี่ยอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ เพราะว่าตัวนี้คุณสามารถใช้งานซ้ำๆได้หลายครั้งนะครับ เวลาที่เราจะเปลี่ยนมุมติดของในบ้านเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ได้ โอเคโชว์เลยนะครับ แปะมุมเดิมนะครับข้างๆกันนะฮะตรงนี้ผมสมมติว่าเราติดเป็น ห้องอีกห้องหนึ่งคุณจะเห็นว่าเห็นไหมแรกๆเขาจะเหมือนจะมีฟองอากาศมีอะไรอยู่แล้วก็กดเอามือไล่ไปก่อนนะครับ ให้ออกไปนะครับ ตรงนี้เลยก็สามารถที่จะไล่ได้อย่างง่ายดายนะครับ นี่ในขณะที่ผมพูดอยู่ตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าข้างๆเขาอ่ะก็มีติดนะ ตรงนี้เราใส่ขวดน้ำไป 10 นะ ขออภัย2ขวดนะน้ำหนักรวมกันแล้วประมาณ 3 กิโลเยอะมากนะครับ แต่ก็ยังสามารถติดได้แน่นโดยที่ไม่ขยับไปไหนเลยนะ แล้วเราติดตัวนี้ไปอีก เวลาจะใส่อะไรใส่ได้เยอะมากนะ ใส่ของที่น้ำหนักไม่ต้องถึง 3 กิโลก็ได้ หรือว่าจะถึง 3 กิโลก็ได้ แต่อย่าเกินนี้ เพราะว่าเกินนี้นะก็อาจจะหนักกันไปสักนิดหนึ่งนะครับ เราติดอะไรดี ใส่อะไรดี เราใส่ตัวกระเป๋าได้ไหมนะครับ ตัวกระเป๋าเราเวลาที่เรากลับบ้านมาติดไว้ตรงประตูของเราได้ไหมแบบเหนื่อยไม่รู้จะวางของไหนปกติก็โยนทิ้งเรี่ยราดไปหมด แขวนครับ แขวนไว้ที่บ้านของเราได้เลยนะสะดวกสบายนะครับเพียงแค่นี้บ้านของคุณก็จัดได้เป็นระเบียบแล้ว เราไม่ต้องกังวลนะครับว่าของจะตกหล่นเสียหาย เพราะว่ากาวเขาทำออกมาดี สามารถที่จะใช้ซ้ำได้หลายครั้งด้วย ใครอยากได้ 021234999 ได้ชั่วโมงนี้เลยครับ กับตัวนี้ย้ำเลยว่าคุ้มมากๆได้ไปถึง 10 ชิ้นด้วยกันนะฮะแล้วตัวนี้ราคาสินค้าของเขาคือ 101 นะครับ 665 นะครับคุณได้แผ่นใหญ่ไปถึง 6 ชิ้นนะครับแล้วก็ตัวแผ่นเล็กสี่เหลี่ยมเล็กเนี่ยไปถึง 4 ชิ้นนะครับผมตัวนี้นะครับผมตัวราคาสินค้า 101 655 นะครับสาธิตทั้งทีแล้วจะทำแต่แผ่นใหญ่อย่างเดียวไม่ได้เลย ต้องโชว์แผ่นเล็กให้ดูด้วยนะครับว่าจะสามารถติดได้เหนียวแน่นจริงไหมแกะกันสดๆเลยครับ จะได้รู้ว่าของเขาดีจริงอะไรจริงนะครับ เวลาน้อยมากผมสาธิตได้อันเดียวเองนะฮะแบบนี้เลยรับน้ำหนักได้ 1 กิโลนะครับผมสมมติว่าเรา แกะด้านหลังนะเวลาจะใช้งานก็เก็บแผ่นสี่เหลี่ยมด้านหลังไว้เป็นพลาสติกตรงนี้นะฮะเก็บไว้อย่าทิ้งแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าสามารถแปะพื้นผิวกระจกได้นะครับแปะพื้นผิวตรงนี้โชว์เลยละกัน นี่ นะครับแปะไป กระจกในบ้านเราน่าจะมีพื้นที่เหลืออยู่เยอะขออีกสักอันละกันนะครับจะได้แปะโชว์กันไปนะครับว่าเรียงกันแล้วดูเอ้ย มีจินตนาการนะครับผมเพิ่มลูกเล่นการทำงานในบ้านของเราให้สามารถทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับสมมุติว่าเราจะ ใส่ของนะครับอาจจะเป็นของที่เราใช้เป็นชีวิตประจำวันผมสมมติว่านี่คือห้องครัวเราก็อาจอยากจะเอามีดเอาอะไรตะเขียงกระทะอะไรเนี่ย มาใส่นะครับเพื่อที่จะสะดวกกับการใช้งานมากยิ่งขึ้นทดสอบให้ดูนะครับแบบนี้เลยนี่ นะเอาลองมาแขวนดูน้ำหนักของขนาดของเขานี่ยาวไปไหมนะต้องเลื่อนมาข้างหน้าหน่อยนะครับจัดกันซะก่อนเอาเขี่ยลมทับซะหน่อย นะฮะให้ดูเลยแบบนี้นะครับ ไม่เลื่อนไม่ตกไปนะครับถ้าน้ำหนักไม่เกินไปเนี่ยกระจกไม่หล่นอยู่แล้วสามารถที่จะแขวนได้แบบนี้นะครับให้เห็นจินตนาการมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนนี้เราจำหน่ายในส่วนของตัวตะขอสติ๊กเกอร์ติดผนังนะครับติดผนังได้หลายแบบมากครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นกระจกนะครับเป็นไม้เป็นปูนหรือเป็นอะไรนะครับแต่ขอเป็นพื้นผิวที่ถูกเคลือบมาแล้วไม่มีสีนะครับเพราะถ้ามีสีติดแล้วสีจะหลุดลอกมาได้เพราะฉะนั้นย้ำเลยว่าคุ้มจริงเพราะว่าสามารถที่จะใช้กันได้หลายครั้งย้ำกันไปในชั่วโมงนี้นะครับผมกับสินค้าที่เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆครับผมกับตัวนี้เลยราคาสินค้าของเขาคือ101655นะครับแต่ขอสติ๊กเกอร์ติดผนังสามารถใช้ซ้ำได้หลายครั้งกับเซตนี้ 1,290 บาทพิเศษครับวันนี้780 บาทเท่านั้นนะคุณได้ไปถึง10 ชิ้นกับ4 ชิ้นเล็กแล้วก็6 ชิ้นใหญ่นะเอาย้ำกันไปนะครับราคาปกติ 1,290 บาทซื้อวันอื่นราคานี้ซื้อวันนี้ชั่วโมงนี้780 บาทเท่านั้นรีบโทรมาได้เลยครับ 021234999 ครับและในชั่วโมงนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามชมนะครับในช่วงของ Shop Style Value ซึ่งบอกได้เลยว่าสินค้าดีตื่นตากับสินค้าคุ้มค่าไม่ซ้ำใครแน่นอนนะฮะแล้วอย่าลืมนะครับเปิดเข้ามาชมกับทาง Shop Channel ของเราสินค้าดีตื่นตาทุกวันราคาน่าตื่นใจทุกวันเลยในชั่วโมงนี้คุณอยู่กับ Cash Buy ครับสินค้าดีๆแบบนี้หาซื้อได้เพียงคุณโทรเข้ามา 02 1234 999 ได้เลยและชั่วโมงนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับติดตามชมกันใหม่ในช่วงหน้าวันนี้สวัสดีครับ